อยู่ตรงนี้ฉันคิดถึงเธอ อยู่ตรงนั้นไม่รู้ว่าเป็นยังไง
อยู่ตรงนี้ฉันเหงาเหลือเกิน ได้แต่คิดถึงวันที่มีเธอใกล้
ในวันนี้ที่เธอนั้นไม่อยู่
อยากให้รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไร
ในวันนี้ที่เราสองคนต้องไกล
ในใจฉันยังมีแต่เธอ
แค่เพียงได้รู้ว่าคิดถึงกัน แค่เพียงเท่านั้นที่ฉันต้องการ แค่เพียงได้รู้ว่าคืนและวันที่ฉันนั้นต้องพ้นผ่าน ยังมีหนึ่งคนที่รอฉันอยู่
ข้อสอบโอเน็ตปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ข้อ หกสิบแปด นักเรียนกลุ่มหนึ่งมี แปดสิบ คน มีนักเรียนเรียนภาษาอังกฤษ ห้าสิบ คน เรียนวิทยาศาสตร์ สามสิบ คน เรียนทั้งสองวิชา ยี่สิบ คน เมื่อสุ่มเลือกนักเรียนคนหนึ่งจากกลุ่มนี้ จงหาความน่าจะเป็นที่ หนึ่ง นักเรียนคนนั้นจะเรียนภาษาอังกฤษหรือวิทยาศาสตร์อย่างน้อยหนึ่งวิชา สอง นักเรียนคนนั้นไม่เรียนวิชาใดในสองวิชาเลย สาม นักเรียนคนนั้นเรียนภาษาอังกฤษแต่ไม่เรียนวิทยาศาสตร์
ค่ะจากโจทย์นี้นะคะเราจะสมมุติให้นักเรียนที่เรียนภาษาอังกฤษนะคะเป็น A ค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนที่เรียนวิทยาศาสตร์เป็น B ค่ะ จากนั้นเรามาเขียนแผนภาพเวนออยเลอร์กันนะคะ เพื่อง่ายต่อการหาคำตอบค่ะ ค่ะ จากที่โจทย์กำหนดบอกว่า นักเรียนที่เรียนทั้งสองวิชานะคะมี ยี่สิบ คนค่ะ ก็คือ A intersect กับ B ก็มี ยี่สิบ คนนะคะ แล้วก็โจทย์บอกว่านักเรียนที่เรียนภาษาอังกฤษมี ห้าสิบ คนนะคะ จากตรงนี้นะคะ นักเรียนที่เรียนภาษาอังกฤษนะคะ ไปเรียนทั้งสองวิชานี้แล้ว ยี่สิบ คนนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็จะเหลือ สามสิบ คนค่ะ แล้วก็โจทย์บอกว่านักเรียนที่เรียนวิทยาศาสตร์มี สามสิบ คนนะคะ ดังนั้นก็เหลือนักเรียน สิบ คนค่ะ เพราะว่านักเรียนอีก ยี่สิบ คนไปเรียนทั้งสองวิชานี้นะคะ ดังนั้นและโจทย์บอกว่านักเรียนกลุ่มนี้มี แปดสิบ คนใช่ไหมคะ เรียนทั้ง เรียนทั้งสองวิชานี้แล้วไป หกสิบ คนค่ะ ก็จะเหลือนักเรียนอยู่ ยี่สิบ คนจากนักเรียน แปดสิบ คนค่ะ แล้วก็เราสามารถเขียน เอ็น เอส เท่ากับ แปดสิบ เพราะว่านักเรียนกลุ่มนี้นะคะมี แปดสิบ คนค่ะ จากสูตรความน่าจะเป็นนะคะ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วนด้วย เอ็น เอส นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ โจทย์ถามว่านักเรียนคนนั้นจะเรียนภาษาอังกฤษหรือวิทยาศาสตร์อย่างน้อยหนึ่งวิชานะคะ ก็คือ A union กับ B นะคะ เราก็นำ สามสิบ บวก ยี่สิบ บวก สิบ นะคะ เราก็จะได้ เอ็น อี ออกมาค่ะ ดังนั้น พี อี ของเรานะคะ ได้เท่ากับ เอ็น อี เป็น หกสิบ นะคะ ส่วน เอ็น เอส เป็น แปดสิบ ค่ะ ได้ พี อี ออกมาเท่ากับ สามส่วนสี่ นะคะ ข้อสองนะคะ โจทย์ถามว่าความน่าจะเป็นที่นักเรียนคนนั้นไม่เรียนวิชาใดทั้งสองวิชานี้เลยนะคะ ก็คือไม่เรียนทั้งภาษาอังกฤษและก็วิทยาศาสตร์เลยนะคะ ก็เหลือ ยี่สิบ คนใช่ไหมคะ ดังนั้น พี อี ของเรานะคะ ได้เท่ากับ เอ็น อี เป็น ยี่สิบ นะคะ ส่วน เอ็น เอส เป็น แปดสิบ ค่ะ ได้ พี อี ออกมาเท่ากับ หนึ่งส่วนสี่ นะคะ แล้วก็ข้อสามนะคะ โจทย์ถามว่านักเรียนคนนั้นเรียนภาษาอังกฤษแต่ไม่เรียนวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือ A ลบ B นะคะ เหลือ สามสิบ ค่ะ ลบตรงนี้นะคะ แล้วก็ลบตรงนี้ออก ดังนั้น พี อี นะคะ ได้เท่ากับ เอ็น อี เป็น สามสิบ นะคะ ส่วน เอ็น เอส เป็น แปดสิบ ค่ะ ได้ พี อี ออกมาเท่ากับสามส่วนแปดนะคะ ดังนั้นนะคะเราก็หาสามารถหาคำตอบจากที่โจทย์ถามได้แล้วนะคะว่าความน่าจะเป็นที่ หนึ่ง นักเรียนคนนั้นจะเรียนภาษาอังกฤษหรือวิทยาศาสตร์อย่างน้อยหนึ่งวิชานะคะ เป็นสามส่วนสี่ค่ะ ก็คือตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้อสองนะคะ ความน่าจะเป็นที่นักเรียนคนนั้นไม่เรียนทั้งสองวิชานี้เลยเป็นหนึ่งส่วนสี่ค่ะ และข้อสามนะคะ ความน่าจะเป็นที่นักเรียนคนนั้นเรียนภาษาอังกฤษแต่ไม่เรียนวิทยาศาสตร์เป็นสามส่วนแปดค่ะ
อากาศหนาวฉันคิดถึงเธอ
อากาศร้อนๆฉันคิดถึงเธอเช่นกัน
ตื่นเช้าฉันคิดถึงเธอ
ก่อนนอนฉันคิดถึงเธอทุกวัน
ในวันนี้ที่เธอนั้นไม่อยู่ อยากให้รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไร ในวันนี้ที่เราสองคนต้องไกล ในใจฉันยังมีแต่เธอ แค่เพียงได้รู้ว่าคิดถึงกัน แค่เพียงเท่านั้นที่ฉันต้องการ แค่เพียงได้รู้ว่าคืนและวันที่ฉันนั้นต้องพ้นผ่าน ยังมีหนึ่งคนที่รอฉันอยู่ ทำให้ฉันรู้และเข้าใจ ในวันนี้ที่สองเรานั้นต้อง ห่างกันไกล แต่มันไม่ใช่ตลอดไป แค่เพียงได้รู้ว่าคิดถึงกัน แค่เพียงเท่านั้นที่ฉันต้องการ แค่เพียงได้รู้ว่าคืนและวันที่ฉันนั้นต้องพ้นผ่าน ยังมีหนึ่งคนที่แค่เพียงได้รู้ว่าคิดถึงกัน แค่เพียงเท่านั้นที่ฉันต้องการ แค่เพียงได้รู้ว่าคืนและวันที่ฉันนั้นต้องพ้นผ่าน ยังมีหนึ่งคนที่รอฉันอยู่ ไม่ว่าจะนานแสนนาน เท่าไร